สวัสดีครับทุกคนวันนี้โค้ชหานนะครับ มีสาระดีๆเกี่ยวกับการขายออนไลน์มานำเสนอหรือว่ามาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้คนที่มีความสนใจอยากจะขายสกินแคร์หรือว่าอยากจะขายเกี่ยวกับครีมบำรุงผิว หรือว่าอยากจะขายอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ถ้าเลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็กดดูจนจบนะครับ ถ้าเราอยากขายเกี่ยวกับครีมบำรุงผิวสกินแคร์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับความงามหนึ่งเราต้องไปเป็นลูกค้าก่อนครับ โดยการซื้อมาทานซื้อมาลองด้วยตัวเองก่อนนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคน ลองเป็นลูกค้าแล้วมาใช้เองถ้ามันเห็นผลนั่นแหละ เราถึงค่อยสอบถามเข้าไปว่า ถ้าหนูอยากขายด้วยมี rate ราคาแบบ ตัวแทนไหมคะ อย่างเงี้ย สำหรับ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นผู้หญิงนะฮะที่ขายเกี่ยวกับสกินแคร์แต่ทุกวันนี้ผู้ชายก็เริ่ม ออกมาขายสกินแคร์กันเยอะขึ้นนะครับ อย่าไปกังวลในจุดนั้นนะครับ ทุกคนถ้าเราใช้เองแล้วมันเห็นผลมันขายได้แน่นอนนะครับ ผมมั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นว่าทุกคนที่เขาขายสกินแคร์อยู่เขาก็ทดลองกันใช้เองมาก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆแล้วเราไปเอาสินค้าหนึ่งโดยมาโพสต์ขายเลยปั้งเลย อย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะถามว่านี่มันใช้สินค้าจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันจะมี ข้อขัดแย้งตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมก็ ไปลองอันนี้เป็นคอลลาเจนนะครับ ผมก็เป็นคนลองทานคอลลาเจนเองก่อน โดยผมซื้อมา1กระปุกก่อน ซื้อมาจากตัวแทนรายใหญ่เขาแล้วแหละ พอซื้อแล้วพอเอามาทานปุ๊บ1กระปุกผมยังไม่เห็นผลนะ ของผมเป็นคนที่ว่าผิวมัน สุดล้ำลึกอ่ะ ผมก็เลยสั่งมากระปุกที่2พอทานแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงเนาะเพื่อนๆในโรงงานก็ทักกันอย่างเงี้ย ผมก็เลยทักไปถามอีกว่าถ้าอยากได้เรทราคาแบบต่ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็อยากกินเองด้วยขายด้วย ผมก็เลย ผมถึงสมัครเป็นตัวแทน เพราะว่าผมลองใช้สินค้าแล้วมันตอบโจทย์ผมนะครับ ผมเลยสมัครเป็นตัวแทน มาเปิด10ชิ้นก่อนอย่างเงี้ยผมก็มาแบ่งเพื่อนๆที่มีความสนใจได้ทานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดหัวใจหรือว่ากดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชหาญลาก่อนนะครับ